ขนมเบื้องญวนเป็นอาหารเวียดนาม ลักษณะคล้ายแพนเค้กทำจากแป้งข้าวเจ้า น้ำ ผงขมิ้น และกะทิค่ะ ส่วนไส้นะคะ จะยัดไส้ด้วยมันหมูค่ะ ถั่วงอก แล้วก็กุ้งค่ะ โดยวิธีทำนะคะ เขาจะนำแป้งที่ผสมเสร็จแล้วเนาะ มาตักใส่กระทะที่ทาด้วยน้ำมันค่ะ แล้วก็จะเอียงกระทะไปรอบๆนะคะ เพื่อให้แป้งอะค่ะ แผ่ออกเป็นกลมๆเนาะ จึงจะใส่ไส้ลงไปค่ะ ขนมเบื้องญวนนี้จัดเป็นอาหารคาวชนิดหนึ่งนะคะ เรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะ น่าทานจริงๆเลยนะ เห็นไหมคะ แป้งของเขาจะมีลักษณะบางกรอบนะ หน้าตาน่าทานมากจริงๆค่ะ ขนมเบื้องญวนนี่ทานกับน้ำอาจาดอร่อยสุดๆไปเลยนะคะ